สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ดูเด็กๆนอนหลับกันเนาะสะดุ้งผวากันนะคะ นี่ ตัวเทาซีดๆนั่นจะสะดุ้งกว่าเนาะ เพราะนอนตะแคงเนาะค่ะ เลยสะดุ้งง่ายเนาะ นี่ภาพเด็กๆน่ารักมาก นี่ปากแดงๆ จมูกแดงๆ นี่ อืม นอนกันเนาะ แม่ส้มๆกับพักผ่อน ไอ้แบงก์ก็นอนนี่เนาะ ไอ้แบงก์ก็นอนเฝ้า ไอ้แบงค์ อืม แบงค์ เมียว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  ไอ้แบงค์สลบ มาฮือมาฮือเลย นี่หน้าต่างนะคะ จะเปิดครึ่งเดียวเนาะ อืม เทาๆจะ น้องสีมนๆจะผวาเยอะกว่าคนอื่นเนาะ นั่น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  เด็กๆ เนาะเนาะเนาะ อืม นั่นนั่นนั่น ผวา หรือว่าอากาศก็บ่ฮู้เนาะ ลมเข้ามาเลยผวากัน นี่ นั่นนั่นนั่น อ๋อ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  นี่ สองคู่สี่พี่น้อง นอนกันละอ้อย ได้เก้าวันกันแล้วเนาะค่ะ นั่น สะดุ้งสะดุ้ง อืม ภาพรวม ภาพรวม นี่ สงสัยสะดุ้งลมเนาะ ลมเย็นมาก สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ส้มๆก่อนนอนเนาะ โอเค